โอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ทาง เตาถ่านเนาะพี่น้องมาซอยกันเฮ็ดตูบคือเก่ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเด้ แอมก็ออกทางหน้าเนาะพี่น้องบนใส่เครื่องใส่ของพี่น้องเอ้ยโดย ใกล้สิสำเร็จแล้ว เฮือนน้อยๆเพิ่นพี่น้องโดย พอดีตะปุกอยู่เฮือนก็ได้ งามแล้วกระต๊อบเนาะพี่น้องเอ้ย เอาว่าเฮือนกระซำเฮือนอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย โดย งามแล้วใกล้สิสำเร็จแล้ว อืม โอ้ นี่แน่นนะ โอ้กำลังตอกทางใน
นอนเนาะ
โอ้ เอาไม้สังไพหนีบไว้คือเก่าพี่น้อง แน่น
แนบทางกลางแล้วก็แนบดินลม
หนีบ ตอกเหล็กตะปู
มักไหนเนี่ย
แน่นนะ พอดีอยู่พอดีเศร้า
เพราะว่าใส่สามตัว
เด้อพี่เด้อนางมาพี่เด้อ
โดย เฮ็ดทางนี้ทางประตู โดย ทางเข่าเนาะ
อีกตัวหนึ่งในบาทนี่นะ
อืมงามเลยบาดนี้
ตัดออกเลยตัดจับจับเอาเลื่อยนะมันมาจริงๆจับ
เออยังอีกข้างลุ่มนะอีกค่ะ ตัดก่อน
เอาเลื่อยมาเลย
ตามไปเห็นแล้วพี่น้องตัวเผื่อมันแหน่
อืมขุดออกเนาะตอนนี้
เอาเลื่อยมาได้แต่
เป็นทางเขาก็เลยขุดออก
หามันลงหลาย
โอ้ยมันเน่าไปแล้วมันมันออกมาแล้ว
พี่พี่พี่มาพี่
อืมปลากระจาดแผ่นน้ำพอดีเห็ดเป็นประตูบ่
พอเลยจะไปพูดมัน
เอาการดังไฟ เออยังดิบอยู่บ่นี่ฮะ
ตาย
ตายแล้ว พอดีเสิร์ฟทางเขาเลย พอดีปลาเข่าน้ำยัง
เขาโตอัดไว้
ทางเขาก็พอดีงาม
สอง
แหน่ไม่ใช่
ไปจะได้อยู่ในเฮือนประจำอยู่เที่ยงประจำ
สวยกันหลายคนคือเก่ามันนี่พี่น้อง
มาหงมันบ่เนา
นี่
ปาดให้
ออก
แน่นนะ
กินแน่
ไปผูกไป
อืมกินมะหงสุก
มันเปื้อนนะอย่างนี้ไปป้าไว้ก่อนแล้วแม่สิป้าให้กินพี่ก้อนนี่ พี่ก้อนนี่ เอาออกก่อน
ทางเตาถ่านกระจูดเมื่อวานนี้ได้คืนหนึ่งแล้วบัดนี้เนาะ
ไม่ผ่าแล้วมันจะตัดนะ
คนมาหาซื้อถ่านกันหลายอยู่เมื่อวานนี้ก็มื้อนี้ก็มาคือกันเนาะ ช่วงนี้ มีคนอยากได้ถ่านหลายพี่น้อง เขามาซื้อตลอดอยู่ แต่ว่าบ่มีให้เพิ่นหากระจูด ก็ออกทางหน้าให้งามบัดนี้ พอดีงามพอดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ทมอ่ะเนาะ
คือบ่ดึงแต่หึงหนูบ่
ทมบ่
เงียบ
เยี่ยมมาทมพอมันเพียงเลย
พอดีงามเลย ทางนี้ก็หากะแอ้มแล้ววางสวยนี่แหละเพราะว่าทางอ้ายพามีเพิ่นหากะสั่งมาเด้
เพิ่งอันนั้นน่ะมาเป็นอัดเอา นี่นะ ไม่กระจาดตัวนี้มันอัด
วานนี้สั่งมาน่ะบ่พอ
ตัวนี้มันอัดประมาณนี้ประมาณนี้
เออบ่อัดก็ได้ดอกอันนั้นให้มันลงไป
นี่นะแป้นมันนะคือตอก
เอาเอาเอายับไปตัวนี้นะเอาไปตัดใหม่มันยาวเกินบ่ได้ดอก
มาพี่ ปกตาดนี้ตัด
อืม
เนี่ย
แบบไหนนี่ฮะ มาพี่เพียว
ตัดมึงแท่งให้ก่อน
เพียวมาพี่ มาพี่
ความสูงเอามาแท่งใส่ใหม่รถ เอาประมาณ เท่าไหร่เมตรแปดสิบเก้าสิบสองเมตร เอาสองเมตร
เบิ่งทางใน
ห้าไปเลย
เบิ่งเลย
สองเมตรห้าเซน
ดิตัวนี้ตอกอัดบ่ได้บ่ถึง
อันนั้นเป็นตอกดอก
จะเอาออกวะ
เอานี่
แทงให้มันตัด
อืม
พิมพ์มาอีกบ่มึงนะพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
ยังแทก
พิมพ์พาเอาอีกบ่มึง
บนใส่ ประตูอยู่เนาะประตูอัด ตัดออกเรียบร้อยเนาะ บ่ได้ขุดซ้ำ
ทำที่เปื้อน
<laughs> ตัดออกหน่อยหนึ่งโต ดิ
พิมพ์มานี่พิมพ์พิมพ์ อิ่มแล้ว
พอดีได้ใส่เครื่องพี่น้อง
อิ่มแล้ว
ผลวางเครื่อง
มันเนี่ยไปตัดอีกบ่มันเนี่ย
อิ่มเร็ว
วางเครื่องวางของ งามแล้ว
ได้สองเมตรก็ได้สองเมตรเลย นะ
นี่
นี่แหละ นี่ครับครับ
เอาไปพิมพ์เราอิ่มแล้วแม่ให้ได้ไปเลยเราอิ่มเลย เอากินใส่มาเคี้ยวเนี่ยอ่ะ กินไว้ให้มันอิ่มเนี่ยอ่ะ
เอา อ่ะขอนเลยเนี่ยเอาประมาณนี้ไป
เอาขออันนั้น
พอเลยเนี่ย แตกกระถางมันบ่แตกดอก
อืมตัดออกอีก
ตัวนี้ตัวนี้ได้สิไว้บ่
พอแล้ว
อันเดียวนี่
หลายอันอยู่
มันมันสะท้อนออกมาอย่าง
เอาละอันกันได้ใหม่พาเดียวก่อนมันสิ
ยับไหม
ตัวตัวนั้นท่านได้ตั้งเสามันตั้งนะเฮ้ย
ยับขึ้นมาเพียง
เอาตัวตั้งเสาก่อน
มันต้องไหม้แบบเน่นๆของมันนะจังได้ ไม่แตกแล้วอันนี้นะ
เอานี่ เลือดใส่นั่นเหนื่อยบ่แตกดอกให้สอง
มันก็ไม่ได้แข็ง ขึ้น มาไปสิเฮ็ดเป็นเบิ่ง เป็นจังไดแท้
ออกก่อนใช่ไหม
แล้วดูดู ตามสิโต๊ะผม อ่าไปใครนี้ มันไม่ใหญ่เนาะ
ยาวพ้นเนาะ <laughs> ตัดออก
อ้าวเทียนไผวะ
ไปข้างนอกแล้วไม่ใช่
คุณแรกใครออกไปผัวทั้งสูบไม่ค่ะ
ทำแผลไม่ทันใจ ไม่ใจมันแผล ถามมันค่ะ ตอกเลย
ฐานควันตวดๆอยู่พี่น้อง อืม ทำมาก็ได้หดทาน ดีบ่ให้มันรู้ อืม คือสิใหม่แหละ ได้คืนหนึ่งแล้ว
อาพี่เทว
พอดีงาม
แล้วบอกทำไมนี่น้องอีกนะ
เกือบเลี้ยวเรา
เดี๋ยว
ไม่บ่
เอาฮักเอาใส่ เอาฮักเอาใส่ นี่แหละไม่มันแตกเลยเออ โดยน้องอาบน้ำกับยาน้องเลยลูก
น้องอาบน้ำ
เดี๋ยวมีรักบอกพารักให้เขา
พู แล้วเช้าวัน กระเพาะพูนพูพื้นแล้วพู
เอ้าขุดอีกบ่
ยังหลายแล้วมันจังไผนะผู้กล้องอันเนี้ยผมเห็น เอาลักมาใส่แล้วมันจะมัดขา
เอาล้างมือแล้วพอเที่ยว อย่าไปน้ำเด้ออย่าไปจับให้น้องได้ล้างมือ
ว่าเที่ยวไปถอกที่นอกนั่น
จะเบ็ดให้น้องอย่าไปนั่งไปให้น้องลุยน้องน้องนะ
หนาว
ให้น้องเล่นอยู่นั่นเลยล้างให้ไม่ล้าง
แค้นแล้วเนาะใส่พักโตน่ะเลยรีบผมขึ้นมา
น่ารักน่ารักอันนี้
รักแล้วเราก็มาถึง
โอ้ยยาตัวจะเจอก่อนค่อยว่า
เอาลักมาเพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ
ออกมาเที่ยว มาที่ตามแข่งฮะนี่
โอ้สบายดีเด้
<laughs> เออ
อ
เอาเพื่อหนามึงเที่ยวชั่วโมง
กำลังขุดขุม ตัดเสาทางนั้นก็ตัดลักเนาะ
ไข่เขียวค่อยไข่
พอดี
ตัดใหม่มันบุกหนีเนาะ
สีบนแล้ว
บ่แดดมื้อนี้
ร่วงบุกเห็นเนาะ
แดดแต่ตอนเช้าๆหน่อยนึง
เอา
ห่มๆซะเนาะ
แข่งรู้เบิ่งอะไรลูกขึ้น
ยับยับยับเอามาเสิร์ฟบันเด้อ
เออ
มาขึ้นมา
คุกขึ้นตีเนี่ยไปทางไหนก็เห็นอยู่เลยนะขก
โขกใช่
ขกเจ้านะ
แล้วอ่ะ
เบรกมาน้ำขกมาแต่ว่าจะมันตำมาขกไปทันมือ
ขุดเอาอีนั่น
บ่พุดก็ได้มีแต่เดือปลายมันออก
ห้าพันออกบ่
มันขี้ไล่ก็ได้เอาออก
พริกเนี่ยพ่อขี้เลื่อยมาอย่าง
มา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 เลยนะมา
มาเลยมาเลย ยับนะพิมพ์
อืม
ใจใจใจ วางเลยมากี่หินได้กระแลดได้เหรอ
ไม่เป้านี่ห
ไม่เป้านี่เนาะ
ยังต้นมาพื้นใหม่ อายุเจ็ดแปดปี ต้นเธอได้ไม่เป้าค่ะ
พอดี
พอดีบัดนี้
ประตูเลื่อนเลย
แล้วเนี่ย
<laughs>
เรียกประตูไม่เท่านี่
ทมเลยบ่ทึบ
ฮะ
ทมเลยบ่
ผมรถ
ทมแล้วหน่อย
ผมมันเสียมทาง เอาลูก ฉันบอกก่อน
อืม
เรียกว่าอนาคตบ่จัก
อืม
กว้างหอมได้แล้วบ่
ได้ครับ
หมักเรื่องคุ้ม ติดกินเบิ่งดูหาติดกินเบิ่งดู
ทางออกใส่อีกลักหนึ่ง อืมอีหยังเด้เก็บหมากหยังเด้เนาะ
เรื่องคุ้ม
มันมีสังกะจา
<laughs>
คนออกมาเอ๊ะ
ยามไม่บริหารอัดมัน
ออกบัน
ใครเขาก็ใครออกนอกได้ประตู
ตอกตอกมาทึบ
ให้เส้นมันเจ๊กมาพี่เด้อ เพราะว่ามัน ได้กัน
แทก
ขนม
ได้
บ่
ดึงขึ้นมาผิดปลายโคมันถึง
ตะปุยถ้า
แม่น
ถ้าจำเจกมาทางปุ่นแล้วก็จานพ่นออกมา มันตัดบ่ได้ อ่ะดึงไปดูค่ะดึงไปพูดดึงไปพูด
ได้บ่
ดึงไว้ดึงไว้แป๊บนึง ดึงไว้แป๊บนึง เอ๊ะ
ใช้คนตี
เอาตีให้กินไป กินเรื่อยๆแล้ว
ตอกเลยเนาะบัดนี้
ต่อแล้ว ต่อแล้วก็ปรุงแล้วก็หา
นิ้วไปพอมี
ขอบคุณครับ
ตะปูก็ยาวเนาะ ตะปู
เราเกลือไปก่อนเด็กจาก
เรียบร้อย
มามาเสียค่ะ
ตำบัดนี้
ไปขาหน้า
บริตัดบ่ค่ะ
ตัดเลยเด้
อันนี้ใส่ด้วย
เออ
น้องเรือมาใส่
เนี่ย
ดีเป๊ะเนาะ
งามพอไหมจ๊ะ
จากเจ้า
อืม
เพ่
ใส่บนทางข้างนี่เนาะคิดว่าประตูซะดอก
เพ่งขุม
พอดีทางออกเลย
มาแนบบ้าน อยู่ไอ้ต้อยปตอนนี้แล้วก็เอาใหม่เนี่ยมาตอก
มาขอสิเป่า
เอาไม้มาหนีบบัดนี้
อัดอันนั้น อัดหันยาว
หนีบ
แสลงเนี่ยยาวใหม่ในตีนจะนี่ขึ้นไปอัดบุดูมันจังบ่
เขามันบกโป่งเฮงเนาะ
เอ้ยโย่ เออ อืม ให้อันที่ไปยืดก็ได้
ผ้ากระตาดเก่านะก็ยังอยู่ในหันนะเฮ็ดตัวนั้น
ไหน
ตัวหน่อยนะ
เอาน่ะบ่มาใส่บ่
เออเอาตัวตัดออกมาใส่ก็ได้
แป้งนี่ก็แป้งแทน
ถ้าเป็นหมุน
เอาตัวตัดมันมาใส่มันยัง
อืม นะถ้าเป็นหมุนแล้ว เอาหักเอา
อืมมื้อนี้บ่ลมปานใดพี่น้องแดดก็บ่แดดเนาะ นี่ มื้อนี้ทางไอ้วันเพิ่นก็บ่ได้มานำเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ทางพุ่นแหละ ทางเฮือนแม่ตู้พุ่นแหละ มื้อนี้ก็แบ่งกัน ทางน้องเหลมา เฮ็ดตูบซอยอาพามีเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยแบ่งกันเฮ็ดเวียกก็ได้ โดย งามแล้วพี่น้อง หนีไปนี่แล้วพอดีอัดแบบ ลมบ่เข้าจังบ่หนาวยามแลงมา พอดีงาม
เดี๋ยวนี้มันคาตอนนี้นี่สี่พันออกก่อนนี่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 
อืมเพราะว่ามันเป็นโด่งๆมันเลือกตัดนะ
ตัดไปแล้ว
เอาผ้ามาก็ได้ไปของสิพันหัวมา มาหูนี่เนาะ
นี่ผ้าใหญ่นี่
เอา บอลตีนตัวนั้นมันเป็นสี่
ที่บอก
ผากลงเลยเหรอนะจะไปเทียบเออให้มันอันนั้น
จะเข้ามาเถอะ ไปเก็บมาคุณ
มันสิรุดเอาละทางลง
แล้วก็มันบนูนแล้วก็
ได้แล้ว
เออมันจังบ่ดุ้งมันตอกมันก็บ่งึงมันจังบ่มากบ่โดน
อืม พอดีเลยบาทนี้
เริ่มมีตัวนี้
เอ้ยว่าวผู้เดียว
เออเนาะเออ
ทางลุ่มมันน่ะจะวิทย์
อืมอาบน้ำ
เนาะเนาะ
ถึงถึงถึง นี่แต่คนที่โหดรักมันไปต่อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตกไปลิ่นนอกไปพิมพ์
มันไม่มันต้องบาก
เป็นยังไง
โอ้ตื่นฮะบ่ฮะ
หาค่ะ
<laughs> บ่เห่าเขาเจ้าผู้
ยับไปอีกเลยมันวิทย์แล้วทำไงนะ
วิทย์ทางลุ่มไรฮะพุ่นพุ่น
เออ
พอดีเป๊ะเลยบาทนี้
วิทย์ทางลุ่มมาอีกหน่อยนึง
พอดีงาม
มามานี่มา
ดอก
ลองมึงดู
อืมเอาไม้แหนบไว้บาดนี้หนีบไว้เนาะ
ล้างก่อน
เอาหมด
เอาตัวหน่อยก็ได้เพราะถือยังมันแตกตะปูนะ
มาไปอีกว่ามันเรือหลายพวก
ทั้งนี้
มันพอดีแล้ว
เดี๋ยวตีนทางลุ่มนั่นเต้มาอ่อยมาทางลุ่มได้บ่
แล้วยังอ่อยเอาก็ได้ดอกตัวนี้ก่อนนะ ยังอ่อยได้อยู่นะ
อืม
มีแต่บันนี้ก็เห็ดไม้แหนบทั้งที่เห็ดพักซูบันนี้แล้ว ทั้งเครื่องเขามาอยู่บัด
ครับ ปุ๊บปุ๊บได้บ่ ปุ๊บก็บอกปุ๊บนะ อ่ามันคือแตก
ทางนี้เลย
ออกทางนั้นบัดนี้
นั่นครับ
เป็นยังเทว
หืม มีคนละเสากัน
แตกเลยพี่เลย ก็จะบากไป
สุกสวยกัน
คนน้อยเนาะไป เก็บมาพวก
บ่เข้าคุกก็ได้
อ่ะ นั่นดิ
แตกบ่
บอกแล้วดอกใช่ไหมสัมไพ่นะฮะ
โดย
ตัวนี้บ่ตกกันจะน้องมันสิแตกเนาะ บ่ตกกันยาคัง
บ่ มันจะไปแตะ
บ่แตก
มันอยู่กลางมาแตะ
สอง
วันตีรังบางใหญ่ต่อปกติ
เออสองเอาแล้วเออ
นี่ แตกแล้ว มือเฮาเนะ เลย
อืม
อยู่แล้วแหละ
อืมแน่นละกว่า
เรียบร้อยแน่เลย
ตัวเทิงมันเลยเฮ้ย
แนบอีก ต้องบ่แนบมันถึงมาได้บ่แนบมัน
เดี๋ยวนี้นี่เขาว่าตัวน้อยๆนี่เลย เก็บมาใส่
หนึ่งตัวถึง
เก็บมาใส่
หนีบแนบใส่
เอามาผมบ่
ค่ะค่ะ
แต่ข้างไฟก็ได้นะตัวมัน
มักปกติพาบอก ลากบ่แห้ง
นี่ ลองสิไล่เอา
สวยกัน
ทั้งนั้นมันจะได้โค้ง
โอ้ยจะได้สูงๆเนาะ
เอาทั้งนั้นเขาโกนใส่โค้ง นี่ไปชุบกระเทิน
หนีบอัดไว้เล็กตะปูตอกไว้เนาะ เผื่อบ่ให้ลมเข้าเด้
อยู่ทางนี้เนี่ยเข้าไป
เอานะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เอาตอกครึ่งอันนี้เขับไปเลย ให้มันจ่องไว้ เอา อยู่น้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ เอาอยู่น้ำกัน เอาอยู่น้ำกันแล้ว
จะมาเนี่ยทางนี้น้อย
เอา ผู้ดุดกระดุดเอา
น้ำออกมาคำเชียว น้ำมากันโกกระทังไปใช่เลย
ทั้งเอามา พูดกระทัง
เออ
อย่างนี้ก็ได้นะห้ามบำบัด
ทางที่เจ้าแหละนี่นะ
ไปสิแล้วแล้วพี่น้อง อัดตัวนี้แล้วก็เสร็จสิ้นแหละ ยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จะต้องเล่นกับปู
ต่อทานเพิ่นกะ โดยน้องพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่หับส้มคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี